มาแจกความชดใช้นะคะ ทั่วทั้งเบอร์ลินอีกแล้วนะวีลา Lisa น่ารักจุงเบย และไอตอนเต้นละหมุนตัวแลบลิ้นเนี่ยแอดขอละค่ะ แอดขอเลยทำอีก <laughs> ไม่มีใครห้ามใครและเราก็จะไม่ห้ามน้องด้วยนะคะ เพราะความฟาดแบบนี้พริกไทยนะ <laughs> พริกไทย เรียกว่าอะไรอ่ะพริกขี้หนูไทยนะคะ เม็ดเล็กแต่ว่ามันเผ็ดจัดจ้านนะ เผ็ดไปถึงโคนลิ้นนี่คือทั่วโลกต้องได้เห็นนะคะ วันนี้ค่ะนอกจากการ entertain เก่งแล้วนะคะ น้องเราเนี่ยถนัดทำอะไรยากๆอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขึ้นไปห้อยโหนโจรทะยานแบบนั้นนะคะ จะ world tour อะไรให้มันลำบากลำบนนะ ก็อยากจะเซอร์ไพรส์ทุกคนนะคะ ก็ต้อง pole dance แบบนี้นะคะ น้องเต็มใจ น้องรอคอยมาน้องก็บอก แต่ว่า นอกจากเรื่องของการจัดชุดการแสดงแล้วนะคะ การเยี่ยมชมนะประชาชน Blink นั้นก็ไม่ธรรมดาค่ะ ต้องเรียกได้ว่า Lisa เนี่ยไม่เคยทำอะไรง่ายๆเลยหรือเปล่าลูกทำแต่เลือกยากมาทั้งชีวิตนะคะ แต่เรื่องยากของน้องนี่ก็คือ น้องทำได้อะนะมันดูแบบง่ายไปหมดอะไรแบบนี้นะจ๊ะ วันนี้เรื่องที่แอดพูดหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยแอดน้องทำอะไรอีกอะไรอย่างนี้นะคะ อยากรู้แล้วมันก็คือท่านี้ค่ะทุกคน มันไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่แอดบอกเลยว่ามันยากอะตอนนี้ทุกคนได้ ถ้าใครอยู่หน้าจอทีวีนะคะ <laughs> ก็ได้ปล่อยวางแอดลงแล้วนะคะ ถ้าใครอยู่กับมือถือก็ได้วางแอดลงแล้วเหมือนกัน หรือบางคนก็ฟังแต่เสียงแล้วนะคะ เพราะกำลังยกมือขึ้นมาแล้วก็ทำท่าแบบน้องแบบนี้นะคะ มันคือ half heart คืออะไร half heart หัวใจครึ่งดวงค่ะ เป็นหัวใจครึ่งดวงที่จะทำธรรมดาโลกก็ไม่จำนะคะ จะต้องพลิกมือยังไงอะคะลูก มันต้องพลิกกลับเข้ามาอีกที แล้วก็อะไรเนี่ยหงายออกมาอย่างนี้นะ ซึ่งตอนที่แอดดูทำตามเนี่ยพอได้ค่ะ คือได้เลยแหละ แต่ถามว่าได้ทำนะคะ ไม่ใช่ว่าดูได้นะ เพราะว่าออกมาไม่เป็นหัวใจซะอย่างนั้น มันคืออะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> เหมือนสัญลักษณ์มืออะไรบางอย่างนะ ขอความช่วยเหลือหรือเปล่า แต่ว่าของน้องลิสเนี่ย ทำออกมาก็เป๊ะนะคะ แล้วคิดดูสิ ใครไปมีไอเดียเดี๋ยวไปคิดท่าแปลกๆแบบนี้ออกมานะ อยากจะให้ Blink ถ่ายรูปออกมาแล้วว่าโอ๊ยมีอะไร ท่าแค่นี้ก็เป็นมีมได้แล้วนะ ก็มันท่ายากอีกแล้วนะคะทุกคน เนี่ยแบบนี้นะคะ น่ารักจังเลย ต่อไปนี้ถ่ายรูปปีใหม่กับเพื่อนก็1 2 3 action ค่ะท่านี้แล้วนะคะ เพื่อนจะกิดเลยเฮ้ยท่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าท่า Lisa ค่ะ ไม่มีแผ่วท่านี้ท่า queen นะคะทำตามได้เลยนะแม่นะ อ่ะได้ท่าใหม่แล้วนะคะ ทุกคนตามนี้มือคงมือเคล็ดกันไปแล้วนะคะอ่ะไม่เป็นไรวอร์มมือค่ะสะบัดข้อมือกันก่อนแล้วลองซ้อมต่อนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปวันนี้แอดก็ถูกอกถูกใจกับการออกมาเยี่ยมนะประชาชนชาว Blink มากด้วยการนั่ง กระเป๋าเดินทางที่เป็นไฟฟ้าอัจฉริยะนะคะ ก็คือขับขี่ออกมาเลยค่ะ ขับขี่ปลอดภัยยกเว้นน้องลิสซึ่งซ้อน2นะคะ แต่ว่าด้วยความเร็วที่ไม่ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เลยไม่ได้เป็นอันตรายต่อผู้ซ้อนนะคะ ซึ่งจริงๆทั้งคู่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก <laughs> นะ แต่ว่าคนที่ได้รับอันตรายกลับกลายเป็น Blink ที่อยู่สองข้างทางนะคะ เพราะว่าน่ารักจริงๆนะคะ queen ของเรา แล้วเนี่ยเป็นวงที่ชอบทำให้หลายคนเนี่ยสับสนอลหม่านนะคะ ว่าเดี่ยวนะบนเวทีเมื่อกี้โอ้โหชีร้อนแรงกันเหลือเกิน ชี so hot นะคะถอดเสื้อบางกระโปรงสั้น โอ้ยท่าแบบเย้ายวนใจไม่มีใครห้ามใคร แต่พอหลังเวทีบ้างนะ ออกมาเจอ Blink บ้าง เดี่ยวนะนี่มันหนูน้อยที่ไหน นี่มันเด็กนักเรียนโรงเรียนหญิงล้วนนะ วัย3ขวบด้วยกันทั้งนั้น นั่งรถออกมาเยี่ยมประชาชน Blink แบบนี้นะคะ หลายคนก็บอกแอดมันดีจังเลยอยากจัดนะคะ อันนี้ก็เลยไปดูมาให้ก็ราคา มีตั้งแต่หลักหมื่นนะ ไปจนถึงนู่นล่ะค่ะ สูงลิบลิ่วเลย เพราะว่ามันมีความแข็งแรงมาก แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่เดินทางบ่อยๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบเดินทางระยะไกลอย่างแค่เอาง่ายๆสุวรรณภูมิเราเนี่ยโอ้โหแต่ละเกตยาวเหยียด กว่าบางคนเจอเกตสุดท้ายอย่างนี้อย่างแอดเคยเจอเผื่อเวลาไปแล้วนะ เจอประตูสุดท้ายขึ้นเครื่องเกือบไม่ทัน ทั้งวิ่งทั้งอะไรโหใส่ตีนน้องหมาแล้วนะคะ ก็เกือบจะไม่รอด แต่อันนี้ค่ะ ตอบโจทย์เลยนะคะ ใครชอบเดินทางก็นั่งแล้วก็แง้นไปเลยนะคะ มันก็จะวิ่งจูดไปเลย แต่ก็ไม่คิดว่าสาวๆจะนั่งเป็นกระเป๋าออกมาแบบนี้นะคะ มันทำให้แบบเห็นแล้วยิ้มเลยอ่ะ เห็นแล้วแบบเฮ้ย น่ารัก นิยามได้คำเดียวว่าแบบน่ารักจริงๆ ก็เลยบอกนี่ใช่วงเดียวกับที่ขึ้นเวทีเมื่อกี้หรือเปล่านะ สับสนไปหมดแล้วอย่างนี้เลยนะคะ นี่แหละ ความเป็นกันเองความน่ารักแล้วก็ความแบบถึงเวลางานก็ควีนได้ พอเวลาปกติก็คือแบบเอ็นดูน่าใกล้ชิดอะไรแบบนี้ ดูสัมผัสได้จับต้องได้ ก็ต้องยกให้กับ Blackpink อย่างเงี้ยนะคะวันนี้แอดมาเมาส์ก่อน มีทั้งท่ายาก แล้วก็มีทั้งแบบกระเป๋าเดินทางที่หลายคนมาแบบแอดส่องราคาหน่อยก็ส่องให้แล้วนะจ๊ะ มีตั้งแต่หลักหมื่นหลายๆหมื่นเป็นแสนอะไรก็ว่ากันไป แล้วแต่เรื่องของแบรนด์ แล้วแต่เรื่องของความใหญ่ของกระเป๋าด้วยอะไรแบบนี้ แต่มันจะสูงมากไม่ได้ทุกคนขึ้นลำบากนะต้องต่อขาเขย่งเอาเก้าอี้วางก่อนแล้วขึ้นไม่ได้ มันก็จะเป็นแบบใบมันมีขนาดของเขาอะลองดูแล้วกัน เข้าไปส่องเข้าไปหาแล้วกัน มันเป็นแบบกระเป๋าไฟฟ้านะคะเดี๋ยววันนี้แอดไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนว่าแต่จะมีเรื่องอะไรกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเนาะประมาณช่วงสิ้นเดือน เดี๋ยวมีอะไรอีกเดี๋ยวมาโพสให้ดูกันเพราะหลายคนบอกว่ายังหา prop ไปคอนอยู่นะคะ ก็เรียกได้ว่ามีและสวยมากสวยๆทั้งนั้น แล้วก็มีที่แอดพีจากอเมริกาไปตอนนี้กำลังจะมาถึงด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรแล้วเดี๋ยวมาว่ากันละกันเนาะวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ